สูงสุดของญาติโยมชาวพุทธบริษัททั้งหลาย ก็ขอโอกาสแด่บรรดาครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ ทุกรูปทุกองค์ เอ่อ ขอเจริญพร เจริญสุขแด่ศรัทธาญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ทั้งที่มาจาก ประเทศไทย มาจากประเทศลาว ทัวร์ บนมา มาร่วมสมทบกับญาติพี่น้องกัมพูชา บุญใหญ่ในวันนี้ นะ บนผ้าป่ามหาสามัคคีว่าอย่างนั้น เพื่อที่จะสมทบทุน สร้าง อะไรนะ
โบสถ์ครับโบสถ์
สร้างพระวิหาร สร้าง สังเวชนียสถานด้วยวัด ป่าพาราณสี ก็ ถือว่าเป็นโอกาสอันยิ่งใหญ่สำหรับพวก ญาติโยมชาวพุทธทั้งหลาย ได้มาร่วมกันอยู่ณสถานที่แห่งนี้อากาศก็ดีเย็นสบาย เป็นบรรยากาศที่เป็นกันเอง ก็เป็นโอกาส ให้ ญาติโยมทางประเทศไทยประเทศลาวทั้งสามประเทศมาร่วมกันอยู่ที่นี่นะเป็น เรียกว่ามาช่วย
ถ้าเทศ สั้นๆนี่ให้ คุณพอแปล
เดี๋ยว
เออเป็นภาษาเขมรนะ
ใครเป็นนะ
นี่นี่
เอาอย่างนี้หลวงพ่อพูดประโยคสั้นๆ
เออ
โอ้
และหยุดแล้วผมแปลครับ
นั่นแหละ
เอออ่ะอ่ะ
เออ
ครับครับ
เอา ก็ อ่าให้ หลวงพ่อ หลวงตาท่านท่านแปลให้ว่าอย่างนั้น ก็จะเอาสั้นๆเอาเป็นท่อนๆไปเนาะ
ครับครับ
อ่าวันวันนี้นะ ก็ เป็นวัน ที่ว่าเป็นวันรวมญาติญาติธรรมชาวพุทธของเรานะ ทั้งสามประเทศประเทศลาวมาด้วยประเทศไทย และก็ประเทศกัมพูชาอยู่ณสถานที่แห่งนี้ ญาติพบญาติก็ทำบุญด้วยกันมีความสุขเนาะเอาแค่นี้นะ
អឺ
<laughs>
ថ្ងៃនេះក៏ជាថ្ងៃមួយដែលពុទ្ធបរិស័ទទាំងបីប្រទេសគឺប្រទេសថៃប្រទេសឡាវឬក៏ប្រទេសខ្មែរក៏ជាថ្ងៃរួមញាតិធម៌ទាំងអស់គ្រប់គ្នានិមន្តត
นี่มันต่อ
อ่า ประเทศไทยเป็นเมืองพุทธศาสนาประเทศกัมพูชาก็เป็นเมืองพุทธศาสนา ประเพณีวัฒนธรรมก็เหมือนกันคล้ายๆกันประเทศไทยมีอะไรประเทศกัมพูชาก็มีอย่างนั้นเนาะ
ប្រទេសថៃជាប្រទេសខ្មែរកាន់សាសនាព្រះពុទ្ធដូចគ្នាមានកម្មវិធីប្រពៃណីជាដូចគ្នា
อ่า อ่าอย่าง ประเพณีทางพระพุทธศาสนา ถ้าเป็นการ ปกครองระหว่างประเทศเมื่อวานนี้หลวงพ่อก็ไปคือมาคืนสองคืนเนี่ยนะ มาคืนแรกก็ไปพักที่พนมเปญพนม กรุงพนมเปญเนาะเมืองหลวง
ครับ
ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ไปเห็นนะ อ่า
លើកទីមួយបានមកឃើញភ្នំពេញ
เออ
ហើយបានសឹងនៅភ្នំពេញ
อ่า ก็ไปเห็น อ่า ไปเที่ยวชม ที่ว่าเหมือนเหมือนประเทศไทยคล้ายๆประเทศไทย หนึ่งเป็นสัญญาสัญลักษณ์ทางพระพุทธศาสนา ก็อย่างวัดอะไรเนี่ยนะวัดพนม นั่นนะ พนมเปญ ก็ได้ขึ้นชมด้วย
បាន មើលឃើញវត្តវត្តភ្នំយាពេញស្អាតល្អអញ្ចឹង
มีพระราชวัง เมนอัพ
មាន វាងមានពួរស្ដេច
เออ แล้วก็ได้เห็นสำนักพุทธด้วยอ๋อก็เหมือนประเทศไทยนะ เออ
បានយល់ឃើញអង្គការព្រះពុទ្ធសាសនា
เออ อันนี้เป็นเป็นสัญลักษณ์ทางพระพุทธศาสนา แล้วพวกเรา ชาว กัมพูชาก็ดีเมืองไทยก็ดีประเทศลาว น่าภูมิใจพวกเราทั้งหลายเป็นคนรุ่นหลังปู่ย่าตายายบรรพบุรุษของเรา ได้รักษามาถึงปัจจุบันนี้เราจะสืบต่อไปได้อีกอย่างไรเนาะ
សត្វបុរសយើងបានកាន់ព្រះពុទ្ធសាសនាសូមពូអបអរសាទរគ្រប់គ្នា
เออนี่ก็ นี่แหละคือ วันนี้ เราจะ รวบรวมปัจจัยสมทบทุนอันนี้ไปสร้างศาสนสถานต่อไป
នេះគឺជាថ្ងៃមួយបានសង្រួមប្រមូលបច្ច័យបានកសាងវិហារ
ศาสนวัตถุนี้เป็นส่วนหนึ่งเป็นหลักฐานที่มั่นคงถ้าที่ไหนมีศาสนวัตถุที่นั่นก็ถือว่าศาสนา มีหลักฐานมั่นคง
សាសនាជាវត្ថុក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនានៅឯណាកើតជាទីតាំងរបស់ ល្អក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនា
เออ อ่า นี่แหละคือ ส่วนที่เป็น ข้อวัดปฏิบัติศาสนธรรมคำสั่งสอนพวกเราชาวพุทธพระพุทธเจ้าคำสอนในทางพระพุทธศาสนาก็สอนให้ ชาวพุทธ ได้ประพฤติปฏิบัติตามให้รู้จักละชั่วทำดีทำกุศลให้ถึงพร้อม
វាបដៅសាងសង់លោកព្រាផ្ដាំឲ្យពុទ្ធបរិស័ទប្រព្រឹត្តបប្រតិបត្តិតែសាច់ក្តីជាសាច់ក្តីល្អ។
หลักของการทำบุญก็อย่างที่เราทำนี่แหละทำบุญให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา ให้เราใช้ปัญญานะ อ่า
ព្រះពុទ្ធសាសនាสอนឲ្យយើងប្រើបញ្ញា
อ่าพวก เราทั้งหลาย ชาวพุทธ มารวมกันในวันนี้ทั้งประเทศไทยประเทศลาวก็มาช่วยกิจการส่งเสริมพระพุทธศาสนา
មិនថាពីជនជាតិថៃជនជាតិឡាវ
ผูกสัมพันธ์
បាន ជួយគ្នា
เออผูกสัมพันธไมตรีต่อกันนะเป็นญาติเป็นพี่น้องญาติธรรมด้วยกัน
ធ្វើជាកល្យាណមិត្តជុំគ្នាស្រឡាញ់គ្នាស្នេហាគ្នា
เรายึดเอาหลักคำสอน พระพุทธศาสนาสำคัญที่สุดอหิงสาปรมาธรรมาธัมโมนะ คือความไม่เบียดเบียนเป็นสุขในโลก
ឲ្យលាចេញពីសេចក្តីបៀតបៀនគ្នាចូលទៅសេចក្តីសុខ
สอนให้คนมีคุณธรรมเสมอกันด้วยศีลห้าทุกคนมีศีลห้าเมตตากันมีแต่คนรักกันไม่เบียดเบียนกันก็โลกก็อยู่สันติสุข
ឲ្យចេះកាន់សីលប្រាំ លាចេញពីសេចក្តីបៀតបៀនគ្នា
ก็ขอฝากคำนี้ไว้กับญาติโยมชาวพุทธทุกคนให้รักกันนะ
ក៏សូមផ្ដាំពាក្យនេះឲ្យពុទ្ធបរិស័ទស្រឡាញ់គ្នាគោរពគ្នា
มีอะไรก็แบ่งให้กันเขาเรียกว่าสังคหวัตถุหรือการให้ทานทำบุญอย่างนี้แหละเป็นต้น
គឺសង្ឃវត្ថុមានធ្វើបុណ្យក៏ជាដើម
ก็ขอฝากเพียงแค่นี้
សូម ផ្ញើតែប៉ុណ្ណេះ
ความ ความสุขอันใดเกิดจากการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ด้วยคุณอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยจงคุ้มครอง ปกปักรักษาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายให้อยู่เย็นเป็นสุขอยู่รอดปลอดภัยปราศจากทุกโศกโรคภัยทั้งหลายทั้งปวง
សូមបារមីព្រះពុទ្ធព្រះធម៌ព្រះសង្ឃជួយคุ้มครองញាតិញោមគ្រប់គ្នា
เออจงเจริญเจริญด้วยอายุวันนะสุขภละเทิน
អនុមោទនាបានហើយចេះ โยมកុំទាន់ទៅឈប់សិនត្រឡប់មកវិញពេលណាមកទៅអាត្មានៅតែឯងអត់គួរសមណាអាត្មាដើរផ្លូវមកពីរថ្ងៃកន្លះណាញោមពីរថ្ងៃកន្លះសោះណាអាត្មាដើរផ្លូវមកដល់ទីតាំងហ្នឹងណាតែពីតែញោមទាំងពីរទៅមកជួយមកមុខពោមើលគេថតវីដេអូ ឃើញតែរូបមិនឃើញអក្សរចូលបុណ្យចូលបុណ្យព្រៀងខំគ្នាមកម្នាក់មក
ก็อาจารย์อาจารย์ อาจารย์สำราญ
อ่ะ